ล่าสุด 2 กลุ่มนี้เตรียมเฮรับเงินสูงสุดคนละ 3,000 บาทในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นี้ จะเป็นกลุ่มไหนใครได้บ้าง รวมถึงเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่หลายๆคนสอบถามเข้ามา ตกลงแล้วจะใช้ได้ถึงวันไหนคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสิทธิประโยชน์รวมถึงการแจกเงินเยียวยาต่างๆจากทางภาครัฐมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนั่นก็คือในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นี้นะคะ เตรียมเฮรอกันได้เลย ส่วนจะเป็นกลุ่มไหนนะคะ นั่นก็คือทางสำนักงานประกันสังคมได้มีการแจ้งข่าวให้กับกลุ่มของผู้ประกันตนประกันสังคม มาตรา 33 และมาตรา 39 2 กลุ่มนี้นะคะ ทางประกันสังคมมีการแจ้งเกี่ยวกับการปรับอัตราเงินสงเคราะห์บุตรใหม่เป็นเดือนละ 1,000 บาทสำหรับบุตร 1 คนนะคะ ซึ่งใครที่มีบุตร 3 คนก็จะได้รับ 3,000 บาทเลย นั่นก็คือจะได้รับเงินนะคะสูงสุดบุตร 1 คนได้ 1,000 บาท บุตร 3 คนได้ 3,000 บาท เงินตรงนี้จะมีสิทธิ์ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์ซึ่งสำหรับเงื่อนไขการได้รับสิทธิประโยชน์นี้นะคะ นั่นก็คือจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ภายในระยะเวลา 36 เดือน รวมถึงจะต้องมีการนำส่งเงินสมทบ 12 เดือนก่อนเดือนที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนตรงนี้นะคะ รวมถึงบุตรที่ได้รับเงินนั้นจะต้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย ไม่รวมถึงบุตรบุญธรรมหรือว่าบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของผู้อื่นนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการใช้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ก็สามารถยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นี้ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้สำหรับกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ ก็เตรียมรับเงินได้เลย เนื่องจากว่าเขามีการปรับแล้วนะคะ เป็นบุตร 1 คนจะได้รับ 1,000 บาท บุตร 2 คนก็ได้รับ 2,000 บาท สำหรับใครที่มีบุตร 3 คนนะคะ ตรงนี้ก็รับไปเลยสูงสุดเดือนละ 3,000 บาท เนื่องจากว่าเขากำหนดไว้นะคะว่าให้ 1,000 บาทต่อบุตร 1 คน และสามารถรับได้สูงสุดมีบุตร 3 คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนรับเงินกันไว้นะคะ 31 กรกฎาคมนี้ก็สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยค่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยตอนนี้นั่นก็คือเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ โดยกลุ่มใหม่ที่จะต้องลงทะเบียนจะต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จริงๆแล้วเขากำหนดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนมีนาคม แต่หลังจากนั้นที่หลายๆคนรอคอยตรงนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาประกาศเลื่อนแล้วที่สำคัญเนี่ยเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดด้วยก็เลยทำให้กลุ่มใหม่ยังต้องรอก่อนนะคะตอนนี้สำหรับคนที่เป็นคนใหม่อายุ 18 ปีบริบูรณ์หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ครั้งที่แล้วลงทะเบียนไม่ทันหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยลงทะเบียนไว้แล้วได้สิทธิ์แล้วแต่ไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะคะรวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะตกสำรวจตกเกณฑ์หรือว่าไม่ผ่านในเรื่องเงื่อนไขต่างๆที่เขากำหนดแต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านมา 2-3 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะมีเงินมากขึ้นก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์ไปหรือบางคนอาจจะมีเงินน้อยลงมีรายได้น้อยลงที่ดินไม่มีแล้วนะคะตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับเข้ามาลงทะเบียนใหม่แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีกำหนดสำหรับการที่จะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับบัตรคนจนกลุ่มใหม่เลยเพราะฉะนั้นหลายคนที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมนะคะตอนนี้ไม่ต้องกังวลใจค่ะถ้าเขายังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่บัตรคนจนใบเก่าก็จะสามารถใช้สิทธิประโยชน์ได้เหมือนเดิมนั่นก็คือสามารถไปรูดซื้อสินค้า300 บาทค่ารถค่าเดินทาง750 บาทส่วนลดค่าแก๊สหุงต้ม80 บาทต่อ3เดือนรวมถึงใครที่ไปลงทะเบียนส่วนลดค่าน้ำประปากับค่าไฟฟ้าก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมจนกว่าเขาจะมีการประกาศเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่แล้วก็มีการประกาศสิทธิ์ออกมาว่าใครได้ไปต่อหรือว่าใครที่จะถูกตัดสิทธิ์ออกไปนั่นเองนะคะบัตรตรงนี้ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขซึ่งสำหรับเงื่อนไขการรูดซื้อสินค้าเราอาจจะได้เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงหรือว่าในส่วนของค่ารถค่าเดินทางอาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงตรงนี้ก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ก็คงต้องรอต่อไปก่อนนะคะส่วนรายเก่าก็คือใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องกังวลค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะหน่อยก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ